ก่อนรถจะมา ก่อนรถจะมา เออสวย มีปลามันก็กัดง่าย ตามตามตาม ไม่ไม่มีตัวหรอวะ อืมกัดอยู่ไหน ตัวมันก็น่ากว่านะ โอ้แน่นเลย ต้องนั่งแก โอ้ย ตีก็ตียาก วันนั้นมาน้ำน้อยๆไก่โคตรดีเลยตรงเนี้ย ไม่มีปลาเฉยเลย โอ้ยโอ้ยยุงก็กัด มือซ้ายมือขวา มันก็น่ามีตัวปากช่อง นี่นี่นี่ขยับขยับ อุ้ยนั่นนี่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 บอกอุ้ยรุด เฮีย เฮียเฮ้ยยังค้าง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมับ รอด เกือบไปแล้ว อะไรของมึงเนี่ย ขึ้นก่อน มับเข้าให้ โอ้ยักษ์ยางครับผม เกือบอดแดก โอ้ย ฝากไว้ด้วยครับยักษ์ยางสีเขียวฮ่าดีนะคลิปนี้ดีนะมันโดดเข้ามาแล้วมันไม่มุดท่อนะ ยักษ์ยางครับใส่เข้าไปไซส์สวยเลย เออเอา จะลงเอาให้ได้นะ เนี่ยครับ นี่ <laughs> ดวงดีเว้ย โอเคครับผมสุดยอดมากเลยยักษ์ยางครับผม สามแต้มอะ สุดยอดครับผม